สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะเป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ กะหลังจากที่กลับมาจากสอนเทียบโอนนะครับ ตอนนี้กะประมาณ 4 โมง 20 นาทีนะครับ กะพอดีนะครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วกะเป็นสีอยากบักส้มบักแซวพี่น้อง บักม่วง บักม่วงกะบ่ดิบปานใดดอกพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว น้ำพริกปลาหวาน สอนเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านเนาะ มาซักผ้าซักหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมาหาเปิดตู้เย็นเบิ่งพี่น้อง พอดีมีบักม่วงอยู่สองหน่วย ก็บ่ค่อยกินดอก แต่มื้อนี้คิดอยากเนาะ ใส่บักถั่วลิสงนำเด้พี่น้อง โอ้ย ปลาแดกแม่นกน้อย นัวเป็นตาได้ มาพี่น้อง นัวออกไปทางเค็ม ใส่หลายแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายเค็ม คือเพิ่นว่าอีหลีเด้อ <laughs> แซ่บหลาย เฮ็ดงานก็บ่มีวันหยุดวันหยังดอกพี่น้อง ว่ามื้อวานก็ไปทำบุญ ก็ได้ทำบุญเนาะ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานสอนเทียบโอน ลางเทื่อก็ โอ้ย อยากมีเวลาให้เจ้าของพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง มันก็ต้องเป็น เขาเรียกว่าทำตามหน้าที่เนาะ ตอนนี้ก็ยังรับสมัครอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนักศึกษาปกติเนาะ จบ ม.3 ไปเรียนต่อ ปวช. ก็ไปสมัครได้นะพี่น้อง เจ้าสิกินสมอยากบ่ดอก จะเป็นนัวครับพี่น้อง กินส้มแล้วก็มากินน้ำ มันสิบ่ขี้แตกซะทีนี้ <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่เทิงเฮือนบรรยากาศดีดีพี่น้องลมพัด ตูเปิดประตูไว้แล้วบัดนี้ก็ ขึ้นมานั่งอยู่เทิงเฮือน อยู่ข้างล่างก็ น้องขายของอยู่นะฮะ โอ๊ย แซ่บหลาย โดนๆกินเทื่อ มีหอมนำเด้พี่น้องโอ๊ยตกใส่นี่แล้วบัด ยางตายแตกออก บ่หมดดอกพี่น้องคือสิ อิ่มแล้วล่ะบัด พี่คิดบักอย่างหลายเลย เดี๋ยวจะเอาลงไปข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำแน่นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะ ได้ติดตามคลิปวิดีโอที่จอนจะลงไปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ